บริษัทจ่ายค่าชดเชยเกิน แล้วอย่างนี้บริษัทประกันจะเรียกคืนไหม ซื้อค่าชดเชยวันละพันนอนไม่กี่วันทำไมได้ค่าชดเชยเยอะจังตั้ง14,000เรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเราซื้อค่าชดเชยไว้ที่วันละ 1,000 บาท แล้วเรานอน admit ที่โรงพยาบาลห้องปกติเราก็จะได้ค่าชดเชยอยู่ที่ 1,000 บาท แต่ถ้าหากอาการป่วยของเราจนต้องเข้าห้องฉุกเฉิน ก็จะได้เพิ่มอีก 2 เท่า 1,000 นั้นก็จะกลายเป็น 2,000 ค่ะ สูงสุดที่ 15 วันนะคะ แต่ถ้าหากอาการป่วยนั้นต้องมีการผ่าตัดทำหัตถการค่าชดเชยนั้นก็จะได้เป็น 2.5 เท่า สูงสุดต่อการรักษาต่ออาการนั้นก็คือ 5 วัน แล้วก็สูงสุดต่อรอบปีกรมธรรม์ก็คือ 15 วันค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเราซื้อค่าชดเชยที่ 5,000 บาท นอนห้องปกติก็จะได้ 5,000 เข้าห้อง ICU ห้องฉุกเฉินก็จะได้ที่ 10,000 บาท แต่ถ้ามีการผ่าตัดหัตถการก็จะได้อยู่ที่ 12,500 บาทต่อคืน ดังนั้นบริษัทไม่เรียกเก็บคืนอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาได้จ่ายผลประโยชน์ตามเงื่อนไขของค่าชดเชยรายวันอย่างถูกต้องแล้วค่ะ ยังไงถ้าหากว่าใครที่จะทำประกันสุขภาพนะคะ ก็อย่าลืมที่จะติดซื้อเรื่องของค่าชดเชยรายวันไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเงินก้อนนี้ก็จะช่วยเราในเรื่องของวันที่เราขาดรายได้ เงินก้อนนี้ก็จะเป็นรายได้ให้กับเรา อย่างน้อยวันที่เราเจ็บป่วยก็ยังมีรายได้เข้ากระเป๋า อาจจะไม่ได้ช่วยเรามาก แต่ก็ยังช่วยเราได้ค่ะ อย่างเคสนี้ท่านก็บอกว่า
ได้ปุ๊บก็จ่ายเบี้ยประกันเลยจ้า